เด็กๆกินขนมนะครับ ขนมอะไรกุมภา อร่อยไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ฮะ ขนมอะไรคะ ครับ ครับ
ขนมมีปากมีชีส
มีชีสด้วยเหรอ
ใช่
อร่อยไหม อร่อย
เอามอง เอามองขนมดิ เอามองขนมดิ
ฮะ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน พูดสิ
ที่ทุ่งนาค่ะ
ที่ทุ่งนา นั่น ดูไอ้เซปักกินดิ อร่อยไหมเซปัก เฮ้ย ระวังมดนะ มด มด กลัวมดไหม
โอม
ปากอย่าเล่น กินดี
ๆ ดูฝ่ามือพิเศษนะ
ครับ
อันเนี้ยมาไปได้
ครับ
เนี่ยขนม โอ้ย เอาไปนะ
กินดีๆ กินดีๆ อิ่มแล้วเหรอ อิ่มหรือยัง
นี่ค่ะ โอ้ ไม่มีไงเลยนะคะ โอ้ ไม่มาค่ะ โอ้ เออ เพียงมันมาแล้วนะจ๊ะ
เอาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืม
ลืม ป๊าป๊า แชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งลูกกิ้งด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
อย่างนี้สิ ด้วยสิ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอา บายบาย อย่างมือนะ